สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจตาคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจตาพารวยค่ะ คลิปนี้เจตาจะลง วางแนวทางของฮานอยค่ะ รูดสามนอยเนาะ รูดสามนอยมีทุกวันค่ะ มีทุกวัน ประวัติของเจปากแดงค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาพี่น้อง รูดสามนอยของเจปากแดง เพิ่นเข้าไปรอบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ สองรอบหนึ่งสามเนาะ เป็นบนกับล่างเนาะค่ะ ล่างปกติ รอบปกติสี่เจ็ดหนึ่งล่างหนึ่งสามค่ะ รอบพิเศษ แปดสามหนึ่งเพิ่นก็เข้าไปอยู่สองตัวบนเนาะค่ะ สามหนึ่ง ล่างแปดห้าค่ะ พิเศษ สองรอบค่ะ ของเจ๊ปากแดงเพิ่นเข้าไปเนาะ เจ๊ปากแดงเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะสองรอบปกติกับพิเศษเนาะหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปสองรอบเจ๊ปากแดงมีไผใดไผตามแล้วเนาะ เอฟ ซี มีไผตาม รูดสามน้อยน้ำเจ๊ปากแดงบ่เนาะค่ะ เอามาไปต่อมื้อนี้ค่ะ เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะ ฮานอยออกทุกวันค่ะ รอบพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ เอามาไปต่อกันใหม่กับเจปากแดงมือแรง รูดสามน้อยค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามารูดสามน้อยกับเจปากแดงค่ะ วิ่งเพิ่นให้สี่กับแปดมากค่ะ สองตัวสี่หางสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดเบิ้ลสี่สี่กับแปดแปดค่ะ สามตัวสี่แปดหกแปดสี่ศูนย์แปดแปดเจ็ด วิ่งรูดทอกันครับสี่กับแปด เด่นเท่ากันสองตัวนี่เน้นให้สองหางสี่ศูนย์กับหกศูนย์ค่ะ สามตัวหนึ่งหางค่ะ เจปากแดงเน้นให้ สี่แปดหกค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพานค่ะ รูดสามน้อยกับเจปากแดง ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเจปากแดงเนาะ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเป็นของอน้อยนำโชค อน้อยนำโชคเพิ่นก็เข้าไปรอบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ เข้าไป วี ไอ พี เข้าไปล่างเนาะ สอง สองตัว เข้าไปรอบ วี ไอ พี ค่ะ อน้อยนำโชค วี ไอ พี สามตัวออก เก้าแปดเก้า ล่าง สามเก้าค่ะ ของอน้อยนำโชคเพิ่นเข้า เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ เข้าไปรอบ วี ไอ พี ค่ะ ของอน้อยนำโชค มื้อนี้มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ฮานอยออกทุกวัน ไปรูดสามน้อยกับอน้อยนำโชคเนาะค่ะ มื้อแลง กราบขอบบุญขอบคุณอน้อยนำโชคค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ รูดสามน้อยค่ะ กับอน้อยนำโชค วิ่งรูดเท่าไหร่เจ็ดกับศูนย์ค่ะ เจ็ดกับศูนย์ สองตัวสี่หางค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เบิ้ลเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด วิ่งรูดท่อกันค่ะ เจ็ดกับศูนย์ สองตัว สองหาง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ สามตัวหนึ่งหาง อน้อยนำโชค แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับอน้อยนำโชคค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วต่อไป ต่อไปเป็นของอสมใจค่ะ รูดสามนอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เป็นของเมื่อวาน ของเพิ่นบ่เข้าสองตัวเนาะค่ะ ไม่เดินเนาะ เจตาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ ให้กำลังใจอเออสมใจเนาะ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่แนวทางของเพิ่นบ่เข้าบ่เดินเนาะค่ะ ขออภัย เอฟ ซี แทนอสมใจเนาะ มาไปไม่ไปต่อค่ะ ไปต่อรูดสามน้อยกับอสมใจมือนี้เนาะ ไปต่อกันค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณอสมใจค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา ให้แนวทางมาวางเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ รูดสามน้อยค่ะ วิ่งรูดหกกับศูนย์ สองตัว สี่หาง หกหนึ่ง หกสอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าค่ะ เบิ้ลสองสองกับศูนย์ศูนย์ สามตัว สามหาง หกศูนย์สี่ ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ วิ่งรูด หกกับศูนย์เด่นเท่ากันเนาะค่ะ เด่นเท่ากัน เน้นสองหางค่ะ สองตัว หกสองกับศูนย์ห้า สามตัวเน้นหางเดียว ศูนย์หกสองค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ อสมใจเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อของเจตานี่หลุดไปค่ะ หลุดไม่เข้าไม่เดินเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ แนวทางห้าน้อยหลุดสามน้อยของเจตาบ่เข้าบ่เดินเนาะ บ่เข้าบ่เดิน เอฟ ซี สิว่าเจ้าซอกหาแนวใดสูตรพัฒนาของเจ้าเจตาซอกหาอยู่ค่ะ <laughs> ซอกหาอยู่เนาะพัฒนาแนวทาง จะบ่บ่อยากให้หลุดไปเนาะค่ะหลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะค่ะขอโทษขออภัยไปต่อไปไม่หลุดสามน้อยกับเจตามือแรงค่ะ วิ่งแปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางของเจตาแปดเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกหนึ่งห้าค่ะเบิ้ลแปดแปดกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าแปดค่ะ วิ่งเด่นทอกันเด้อค่ะเจตาให้แปดกับหนึ่ง เน้นสองหางค่ะสองตัวแปดเจ็ดกับหนึ่งหก สามตัว สามตัวเน้นหนึ่งหาง หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเจตารูดสามน้อยค่ะฮานอยออกทุกวันเนาะ ในช่องเจตาจะมีสามรอบค่ะ รอบพิเศษห้าโมงครึ่ง รอบปกติหกโมงครึ่ง รอบ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ รูดสามน้อยเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เจตา รูดสามน้อยเนาะ ไปต่อ แนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งก็หลุดไปค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปหลุดสามน้อยเพิ่นมาไปไม่ไปต่อขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะแนวทางสามรูดสามน้อยก็หลุดไปเนาะ ขออภัยแทนเพิ่นมาไปเบิ่งใหม่มือนี้ค่ะ วันนี้วันใหม่แล้ววันที่ยี่สิบสองเนาะรูดสามน้อยค่ะ ของพ่อเก่งวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ค่ะ หนึ่งกับศูนย์ สองตัวนี่สี่หางหนึ่งเก้าหนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามตัวนี่สามหางเนาะค่ะ วิ่งรูดเป็นเด่นทอกันเด้อค่ะแนวทางพอเก่งหนึ่งกับศูนย์ สองตัวเน้นสองหางหนึ่งเก้ากับศูนย์เจ็ดค่ะเพิ่นเน้นให้แค่สองหาง สามตัวกับสองหางค่ะพอเก่งเน้นหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งรูดสามนอยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ รูดสามนอยในช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับแนวทางเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้โชคดีรูดสามนอยมือแรง ไป ต่อกับแนวทางพ่อเก่งเนาะ พิจารณาใหม่ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่ง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี โชคดีมือแรงกับรูดสามน้อยเนาะค่ะกับฮานอยเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ